อ่าวันนี้อยู่ที่สวนจูแอมเฮิร์บนะคะเอ่อสดชื่นค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็ใบไม้เป็นสีเขียว วันนี้จะทำกับข้าวเที่ยงทานกันนะคะ เดี๋ยวไปเก็บใบมะขามกับใบมะกรูดกัน เพราะว่าเห็นใบมะขามยอดอ่อนๆน่าน่าทำกับข้าวมากค่ะ นะคะ นี่ใกล้ สวนเรามีสมุนไพรเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ หรือว่ามะขามเนี่ยค่ะ ยอดมะขามอ่อนๆนะคะ พอดีที่นี่เป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารเคมี เอ่อ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ก็เลย ใบก็มีแมลงบ้าง แต่เราก็นำไปล้างให้สะอาด ก็ใช้ได้ ใบมะขามนี่มีประโยชน์นะคะ ช่วยให้ เป็นชูรส ออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวอ่อนๆนัวๆค่ะ ทำให้กินอาหารแล้วอาหารที่เรา ทำเนี่ยมันไม่เลี่ยนค่ะ ก็พอได้แล้วนะคะ อุ้ยมะละกอต้นนี้ดกจังเลย เนี่ยกรอบด้วย แค่นี้ก่อน ไปก็ เก็บใบมะกรูดไหม มะกรูดสูง เอาต้นเนี่ยใบมะกรูดเอาแบบ ใบแก่ๆหน่อยจะได้หอมๆ อืม สักกำหนึ่งก็ได้ละ เข้มๆ ใบมะกรูดนี้เขาบอก ทำชาแล้วช่วยลดความดันได้ดีมาก เราก็มาใส่กับ กับข้าวค่ะ โอเคค่ะ เมนูวันนี้นะคะ เราก็มีเครื่องปรุง มีหอม หอมแดงนะคะ รากผักชีค่ะ โขลกแค่พอบุบๆนะคะ แล้วก็มีพริกสด ใบมะกรูด ตะไคร้ อันนี้ทำน้ำซุปเนาะ ทำน้ำซุปก่อน แล้วก็มี ข่า นี่ไงข่า เนี่ยหั่นเป็นแว่นๆใส่ลงไป ข่า
จะปลูกเองไหมปลูกเองไหม
หืม
ปลูกเองทุกอย่างไหม
ปลูกเองทุกอย่าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิก
มีอะไรบ้างใบมะกรูดข่า
มีหอมกระเทียม ข่า ใบมะกรูด รากผักชี เอ่อ แล้วก็ฟัก ฟักก็มีร้าน อยู่ข้างหลังอะ ฟักเขียวอะ เพื่อทำน้ำซุปนะคะ เนี่ยค่ะ บุบบุบบุบพอแหลกๆ แล้วก็ใบมะขาม ใส่ลงไปเลยนะ
ครับ
ต้มให้มันออกรสแบบเปรี้ยวนัวๆค่ะ กระเทียม ทุกอย่าง ใส่ไปเลย สมุนไพรของเราเอง ไม่มีสารเคมีแล้วก็เยอะ ใส่ให้เข้มข้น ส่วนนี้ก็ อันนี้ก็ทำเป็นน้ำซุป หอมใหญ่ เนี่ยค่ะ หอมใหญ่ นี่ก็ฟักค่ะ ฟัก เพื่อนัว แล้วก็เนี่ย หอม เบนไม่เอา เนี่ยค่ะ เทลงไปเลย เกลือ เดี๋ยวเทน้ำ แล้วก็น้ำตามด้วยน้ำค่ะ น้ำสะอาดนะคะ ประมาณ สองลิตรค่ะ เพราะเราใช้หมู เป็น เป็นต้มยำกระดูกหมูค่ะ ต้มยำหมูมะขามอ่อนนะคะ โอเค ปิดฝาเพื่อให้เดือดไวหน่อย พอ พอน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือด เครื่องสมุนไพรออกกลิ่นหอม เราก็ใส่หมูซึ่งเป็นหมูที่ไม่มีมันนะคะ ลงไป
เมนูนี้เอ่อได้ประโยชน์อะไรบ้างจากสมุนไพร
ก็มี เอ่อ ให้สดชื่นเวลาซดน้ำแล้วก็สดชื่น เอ่อ ตัวใบมะกรูดก็ช่วยให้ลดความดัน ตะไคร้ ตะไคร้ก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีเนาะ แล้วก็พวกข่าตะไคร้อะไรเงี้ย สมุนไพรมันก็ช่วยให้เลือดลมระบบขับถ่ายเราดีค่ะ ให้ร่างกายเราขับสารพิษออกมาได้ เวลาซด เอ่อ ตัวใบมะขามอมเปรี้ยวนี่มันก็วิตามินซีธรรมชาติเนาะ แล้วเวลาเราซดชื่นใจเหงื่อออกก็คือขับของเสียออกจากร่างกาย แล้วก็เป็นอาหารอิ่มมีไขมัน มีคาร์โบไฮเดรต เป็น เอ่อ อาหารที่มีคุณภาพไม่มีสาร ไม่ต้องปรุงแต่งด้วย เอ่อ ผงปรุงรสนะคะ ปลอดภัยค่ะ